สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูแต้วในภาคบ่ายอีกแล้วนะคะอ้าวันนี้คุณครูแต้วมีอะไรคะเนี่ย อ้าวันนี้คุณครูแต้วใส่ รูปนี้มาด้วยนะคะแต่คุณครูแต้วใส่มาทำไมนะอ่าวันนี้คุณครูแต้วจะมาเล่านิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งปวดฟัน อ่าเด็กๆอยากฟังหรือยังคะทำไมกุ๋งกิ๋งถึงปวดฟันนะ อ่าถ้าอยากฟังแล้วเดี๋ยวเราไป ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆกุ๋งกิ่งยิ้มแย้มแจ่มใสส่งยิ้มทีไรแก้มป่องตาหยี กุ๋งกิ่งยิ้มแย้มแก้มปริดูฟันตะสิขาวสะอาดดี กุ๋งกิ่งชอบกินขนมสารพัดลูกอมหลากหลายมากมี กินแล้วไม่ลืมแปรงฟัน เช้าเย็นทุกวันขมันขมี วันหนึ่งเพื่อนชวนไปบ้านมีขนมหวาน อร่อยหลากสี ลูกชุบปุยฝ้ายฝอยทองกุ๋งกิ่งลิ้มลองทุกอย่างที่มี น้ำหวานน้ำตาลน้ำอ้อยอร่อยอร่อย อ้อมอ้อมอร่อยดี ดึกดื่น ง่วงนอนพอหัวถึงหมอนนอนหลับตาปี ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันกินขนมทั้งวันจนตัวอ้วนพี รุ่งเช้ากุ๋งกิ่งตื่นมาอ๊ะพนึกได้ว่าลืมแปรงฟันนี่ รีบวิ่งไปส่องกระจกสามสี่ห้าหกอยู่ครบทุกซี่ ไม่แปรงไม่เห็นเป็นไร นะต่อนนี้ไปเลิกแปรงสักที ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้าขึ้นเตียงห่มผ้านอนหลับตาปี ตื่นเช้าไม่ยอมแปรงฟันกินขนมทั้งวันอ้ำอ้ำอร่อยดี โอ้ยโอ้ยกุ๋งกิ่งปวดฟัน หนูปวดฟันจังใครได้ยินบ้างมาช่วยหนูที แม่รีบวิ่งมาหากุ๋งกิ่งลูกจ๋าเป็นอะไรคนดี อ้าปากให้แม่ดูหน่อย โอ้แย่แล้วลูกน้อยทำอะไรมาเนี่ย ลุกขึ้นแต่งตัวเร็วไวหนูต้องรีบไปหาหมอฟันด่วนจี อาหมอใจดีบอกว่าโอ้โอ้หนูจ๋าทำอะไรมานี่ กินขนมและอมลูกกวาดไม่ทำความสะอาด ดูแลให้ดี ฟันผุเหงือกบวมอักเสบหนูเลยต้องเจ็บปวดฟันอย่างนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาหมอช่วยอุดฟันให้ด้วยหนูจะหายดี แต่หนูต้องจำเอาไว้ก่อนกินอะไรดูให้ถ้วนที ขนมหวานอร่อยอร่อยแต่กินน้อยหน่อยนะจ๊ะคนดี กินแล้วไม่ลืมแปรงฟัน สองครั้งต่อวันจำไว้ให้ดี ฟันขาวสะอาดสดใสยิ้มกว้างอวดใครได้เลยทีนี้ กุ๋งกิ่งรับคำยิ้มล่ะหนูขอสัญญาว่านับจากนี้ จะขยันแปรงฟันเช้าเย็นหนูหมั่นทำเป็นประจำทุกที กุ๋งกิ่งไม่ร้องปวดฟันยิ้มได้ทั้งวัน อารมณ์ดีดี เห็นไหม ฟันขาวสะอาดตามาสิมามาดูฟันหนูสิ อ่าเด็กๆคะนิทานก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องกุ๋งกิ่งปวดฟันนั่นเองอ่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมกุ๋งกิ่งถึงปวดฟันคะ อ่ะเก่งมากค่ะ เพราะกุ๋งกิ่งทานอะไรคะทานขนมหวานเยอะเลยแล้วก็ไม่ยอม แปรงฟันนั่นเองอ่าแปรงฟันต้องแปรงกี่ครั้งคะเด็กๆสองครั้งต่อวันนะคะเพราะว่าอาหมอบอกว่ายังไงคะต้องแปรงฟันสองครั้งต่อวันตื่นเช้ามาก็ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนเข้านอน ก็ต้องอะไรคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะเด็กๆอ่าวันนี้นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่ามีอะไรนะอ่ามีหนังสือชุดร่องรอยหน้าที่หกสิบนั่นเองอ่าเด็กๆค่ะดูสิคะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง อ่าคำแรกนะคะเด็กๆอ่านตามครูเจ้านะคะ wet wet W E T wet แปลว่าอะไรคะเด็กๆแปลว่าเปียกนั่นเองอ่ามาดูคำที่สองนะคะ เด็กชี้ตามเลยนะลูก N E T net net แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าตาข่ายอ่ามาดูคำที่สามค่ะคำที่สาม P E T pet pet แปลว่า สัตว์เลี้ยงอ่ามาดูคำต่อไปเลยค่ะคำต่อไปของเรานะคะคำว่าอะไรคะ hen นั่นเองมาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ H E N hen hen แปลว่าแม่ไก่ดูคำสุดท้ายเลยค่ะคำสุดท้ายอะไรคะ P E N pen pen แปลว่า ปากกานั่นเองให้เด็กๆเอาตัวอักษรต้นนะคะมาเติมลงไปเลยนะคะอ่ะยากไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับคุณครูแต้วใหม่นะคะวันนี้ครูแต้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย